สวัสดีค่ะท่านผู้ชม ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ V-SERVE Skill Channel กับดิฉันนางสาวศิรวรรณหุ่นแดงนะคะ วันนี้จะพาท่านผู้ชมนะคะมาทำความรู้จักเกี่ยวกับการนำเข้าสินค้าประเภทเครื่องจักรหรือเครื่องมือหนักนะคะ จะมีวิธีการในการดำเนินการแตกต่างกับสินค้าทั่วไปอย่างไร ติดตามกันได้เลยค่ะ
แม้สถานการณ์การแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโควิด-19 ตั้งแต่เมื่อปีที่แล้ว จะส่งผลกระทบต่อบางกิจการในเชิงลบ แต่แนวโน้มการนำเข้าสินค้าประเภทเครื่องจักรขนาดใหญ่ที่ใช้ในรายผลิต กลับมีการนำเข้ามาเป็นจำนวนมาก โดยเฉพาะกลุ่มกิจการที่ผลิตเครื่องมือเครื่องใช้ในการป้องกันเชื้อโรค เช่น ถุงมือยาง หน้ากากอนามัย รวมไปถึงเครื่องมือทางการแพทย์ กลับมีการทยอยนำเข้ากันมาอย่างต่อเนื่องในปีนี้ค่ะ ทางบริษัท V-Serve ของเราไม่เพียงแต่เป็นผู้ดำเนินการพิธีการนำเข้าเท่านั้นค่ะ เรายังมีผู้เชี่ยวชาญที่จะคอยให้คำปรึกษา และดูรายละเอียดข้อมูลขนาดของสินค้า เพื่อจัดรถขนส่งได้อย่างเหมาะสม รวมไปถึงการจัดหาเครื่องมือหนักที่ใช้ในการขนถ่ายสินค้าอีกด้วยค่ะ และในวันนี้เรายังมีผู้เชี่ยวชาญในการดำเนินการพิธีการนำเข้าสินค้าประเภทเครื่องจักรขนาดใหญ่มาให้ข้อมูลกับท่านผู้ชมด้วยค่ะ
ค่ะสำหรับท่านวิทยากรนะคะที่จะมาให้ความรู้กับเราในวันนี้นะคะก็คือคุณจุฑาทิพย์สิริสงครามค่ะหัวหน้าส่วนบริการลูกค้าขาเข้านะคะสวัสดีค่ะ ค่ะสำหรับเอกสารนะคะที่ใช้สำหรับการตรวจปล่อยสินค้าประเภทเครื่องจักรต้องใช้เอกสารอะไรบ้างคะ
ค่ะ อย่างแรกเลยนะคะก็คือ invoice ซึ่งจะ สำแดงราคาของสินค้ารายละเอียดของสินค้าที่นำเข้าในครั้งนั้น 2. Packing list ที่โชว์น้ำหนัก Net weight Gross weight และจำนวนหีบห่อที่นำเข้ามา 3. BL หรือ Bill of Lading กรณีนำเข้าทางท่าเรือนะคะ แล้วก็ 4. Purchase Order หรือใบสั่งซื้อ 5. รูปถ่ายสินค้าหรือแคตตาล็อกที่มีการแสดงลักษณะการทำงานของสินค้าอย่างชัดเจนค่ะ
ค่ะสำหรับความแตกต่างในการตรวจปล่อยสินค้าทั่วไปและสินค้าประเภทเครื่องจักรมีความแตกต่างกันหรือไม่อย่างไรคะ
ค่ะ แตกต่างนะคะสำหรับสินค้าทั่วไป เจ้าหน้าที่จะพิจารณาแค่เอกสารประกอบซะเป็นส่วนใหญ่ แต่ถ้าเป็นสินค้าประเภทเครื่องจักร เจ้าหน้าที่จะใช้เวลาในการพิจารณามาก โดยจะพิจารณาจาก 1. ลักษณะการทำงานของสินค้า 2. ยี่ห้อสินค้า 3. เครื่องจักรเป็นเครื่องจักรเก่าหรือเครื่องจักรใหม่ 4. หมายเลขเครื่อง 5. ประเทศกำเนิด ซึ่งเครื่องจักรแต่ละประเภท บางประเทศจะไม่มีการผลิตสินค้าในประเทศนั้นค่ะ
ค่ะสำหรับความเสี่ยงที่อาจจะเกิดขึ้นในการนำเข้าสินค้าประเภทเครื่องจักรมีอะไรบ้างคะ
ค่ะ ความเสี่ยงที่จะเกิดขึ้นนะคะ จะแบ่งเป็น2ส่วนค่ะ ในส่วนแรกจะเกิดจากการตีความจำแนกพิกัดอัตราศุลกากร ตรงส่วนนี้จะเกิดจากการที่ลูกค้าให้ความหมายของสินค้ามาไม่ชัดเจน ไม่ทราบลักษณะการทำงานที่แท้จริงของสินค้า ในส่วนที่2ก็คือในส่วนของการขนย้ายสินค้า เนื่องจากสินค้าประเภทเครื่องจักรจะมีมูลค่าค่อนข้างสูง และทางผู้จัดจำหน่ายไม่ได้มีการแพ็คสินค้ามาอย่างรัดกุมทางบริษัท V-Serve จึงมีความจำเป็นที่จะต้องเพิ่มความระมัดระวังในการขนส่งให้มากขึ้นกว่าเดิมค่ะ
ค่ะสำหรับการนำเข้าสินค้าเครื่องจักรประเภทหลายเที่ยวเรือคืออะไรและมีลักษณะในการทำงานยังไงบ้างคะ
ค่ะ ใบขนสินค้าหลายเที่ยวเรือนะคะ ทาง V-Serve จะแนะนำให้กับลูกค้าที่ประสงค์จะนำเข้าสินค้าล็อตใหญ่เป็นเครื่องจักรขนาดใหญ่นำเข้ามาเพื่อเพิ่มรายการผลิตในโรงงานหรือก่อสร้างโรงงานใหม่ ซึ่งสินค้าเหล่านี้ทางลูกค้าไม่สามารถที่จะนำเข้ามาได้ภายในครั้งเดียว มีความจำเป็นจะต้องทยอยนำเข้ามาเป็นระยะเวลาหลายเดือนแต่ไม่เกิน1ปีนะคะ เมื่อนำเข้ามาแล้วทางลูกค้าจะต้องประกอบติดตั้งให้ครบชุดสมบูรณ์ในโรงงานอีกครั้งค่ะ
นอกจากนี้นะคะทางคุณจุฑาทิพย์นะคะมีข้อแนะนำหรือข้อเสนอแนะอะไรเพิ่มเติมเกี่ยวกับการนำเข้าสินค้าประเภทเครื่องจักรอีกบ้างคะ
ค่ะ สินค้าประเภทเครื่องจักรนะคะ มูลค่าของสินค้าจะค่อนข้างสูง ทางบริษัท V-Serve ก็จะแนะนำให้ทางลูกค้าซื้อประกันภัยสินค้าเพิ่มเติม โดยให้ครอบคลุมตั้งแต่การขนย้ายสินค้าณท่าเรือที่นำเข้าจนสินค้าถึงโรงงาน และตรงส่วนนี้นะคะ ทางลูกค้าสามารถที่จะใช้บริการกับทาง V-Serve เราได้ค่ะ
เป็นยังไงกันบ้างคะท่านผู้ชมสำหรับสาระน่ารู้เกี่ยวกับการนำเข้าสินค้าประเภทเครื่องจักรหรือเครื่องมือหนักที่เรานำมาฝากท่านผู้ชมกันในวันนี้สำหรับลูกค้าท่านใดนะคะที่สนใจจะใช้บริการหรือจะขอสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมนะคะสามารถติดต่อเข้ามาผ่านทาง V-Serve ได้ทุกช่องทางค่ะค่ะสำหรับวันนี้นะคะต้องขอขอบคุณค่ะท่านวิทยากรนะคะคุณจุฑาทิพย์สิริสงครามนะคะที่มาให้ความรู้กับเราในวันนี้ค่ะสำหรับ EP หน้าจะเป็นเรื่องอะไรฝากติดตามกันด้วยนะคะวันนี้ลาไปก่อนค่ะสวัสดีค่ะ
หากผู้ชมท่านใดนะคะ สนใจใช้บริการด้านโลจิสติกส์ของ V-Serve Group ค่ะ สามารถเข้าชมรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่ www.v-servelogistics.com นะคะ และเพื่อไม่ให้พลาดสาระน่ารู้เกี่ยวกับโลจิสติกส์กับเรา โปรดอย่าลืมกดติดตาม Subscribe และช่องทางต่างๆได้ที่นี่ค่ะ อย่าลืมกดติดตาม Subscribe กดกระดิ่งไลค์เพื่อไม่ให้พลาดสาระน่ารู้เกี่ยวกับโลจิสติกของเราได้ที่นี่ V-SERVE Logistics Skill Channel ค่ะ